สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับพี่น้องสมาชิกทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางสี่ลาวเช้านะครับก็จะเป็นลาวประตูชัยลาวสันติภาพประชาชนลาวแล้วก็ลาวextraนะครับผมเนาะก็วันที่วันที่เขียนผิดอีกแล้วนะครับพี่ๆวันที่ผมเขียนผิดอีกแล้วโอ้ยนะครับเปิดเปิด เปิดฟอร์มาก็เขียนผิดตลอดเลยวันที่นะครับเพราะว่า ผมเคยเขียนแต่วันวันวันต่อวันเนาะไม่เคยเขียนแบบแบบเลยวันพรุ่งนี้ประมาณนี้นะครับ อืม เดี๋ยวนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่พี่เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เพราะว่าถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้วเป็นเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ด ต้องขอโทษถ้าเกิดวันที่ไม่ชัดนะครับ ก็สำหรับแนวทางของเรานะครับสีลาวนะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกนะครับแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละครั้งนะครับผมเนาะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับแนวทางนะครับของเราวัน เช้าวันที่ยี่สิบเนาะก็ถือว่าปังอยู่นะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันเนาะ น่าจะหลุดรอบเดียวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดู ลาวประตูชัยผมให้สามกับเก้าอ๋อมารูดเก้าอยู่นะครับพี่ๆมารูดเก้าอยู่ นะครับ ให้สามกับเก้าผลที่ออกหกเจ็ดศูนย์ห้าเก้านะครับใครรูดที่เก้าเข้าไปที่ห้าเก้านะครับมาสายรูดลาวสันติภาพให้สองกับหกรูดสองผลที่ออกแปดสามหกกับหนึ่งหนึ่งนะครับของเราเข้าในตัวเจาะนะครับใครวิ่งรูดที่หกเนาะเข้าไปที่สามหกนะครับสองไม่มานะครับผม อืมสามตัวอืมผิดผิดผิดแต้มเดียวพี่ดูดิหกสองแปดอันนี้แปดสามหกนะครับ เกือบได้เสียวเกือบได้เสียวนะครับผม อีกหน้านะครับจะเป็นประชาชนลาว ประชาชนลาวผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับพี่พี่หนึ่งกับเจ็ดเจ็ดไม่มานะครับเขาออกหนึ่งแปดเนาะใครเอาหนึ่งไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่หนึ่งแปด ลาวextraให้สี่กับศูนย์ผลที่ออกหกแปดสองกับ หนึ่งสองนะครับ หลักหนึ่งเนี่ยผมก็เน้นนะครับพี่เลยศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแต่เขาออกหนึ่งสองเนาะก็หลุดไป อันนี้สามตัวเนี่ยเอาแนวทางเอาแนวทางสันติภาพมาออกนะครับพี่พี่ดูดิ แปดสามหกเนาะ ใช่ไหมอ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับเนี่ยหกสองแปดเนาะหกสองแปดผมให้นะครับ อืมเขามาออกนี่หกแปดสองนะครับผม ก็สรุปแล้วนะครับพี่พี่ก็ มาสายรูดนะครับมาสายรูดแล้วก็สายเจาะหนึ่งหนึ่งรอบแล้วก็ตัวเด่นหนึ่งรอบเนาะหลุดไปหนึ่งรอบนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางของ เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพี่พี่ อืมนะครับ ไม่ได้ดั่งใจเนาะขอเขียนปากกาไปด้วยนะครับ เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก่อนไปรับชมนะครับน้องแอดขอฝากบ้านน้ำเต้าทองด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งแวะเข้ามานะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผมสำหรับบ้านเสี่ยงโชค สำหรับลาวประตูชัยนะครับ ลาวประตูชัยผมให้นะครับ ให้ไปที่เลขเก้ากับเลขห้านะครับผม สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์นะครับผม ห้าหก ห้าเจ็ด นะครับ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ดนะครับ สามตัวผมให้ไปที่เก้าห้าเจ็ดนะครับผม นี่เลยนะครับ ส่วนลาวสันติภาพนะครับ ลาวสันติภาพผมให้ไปที่เลขหนึ่ง เลขหนึ่งแล้วก็เลขห้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับผม หนึ่งสาม หนึ่งหก หนึ่งแปด ห้าสาม ห้าหก ห้าแปดนะครับผมสามตัวนะครับห้าหนึ่งสามนะครับ นี่เลยนะครับผม ก็ท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับลาวประตูชัยลาวสันติภาพนะครับกับเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับพี่วันที่ยี่สิบเนาะผมให้วิ่งรูดที่เก้าเม็ดเดียว นะครับมาเบิ้ลอีกแล้วนะครับวันพระด้วยเนาะมาเบิ้ลผลที่ออกเก้าสองสองกับเก้าเก้านะครับเนาะโอ้ผมก็พูดไว้ในคลิปอยู่ว่าถ้าเกิดใครชอบเลขเบิ้ลนะครับเนาะก็ตามได้เพราะว่าตรงกับวันพระเขาชอบมาก็มาจริงๆนะครับนะครับเอะใจอยู่ว่าจะเขียนลงในในแผ่นกระดาษให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมไหมก็ไม่ได้เขียนลงนะครับแต่ว่าพูดไว้ในคลิปอยู่เนาะไม่รู้ว่าท่านใดได้ตามหรือเปล่าสลับลาวพัฒนานะครับ อีกหน้านะครับผม อีกหน้าจะเป็นประชาชนลาวนะครับประชาชนลาว ประชาชนลาวผมให้ไปที่เลขสาม เลขเก้านะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเก้านะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าแปด สามหนึ่ง สามสี่ สามแปดนะครับสามตัวให้ไปที่สามเก้าหนึ่งนะครับผม นี่เลย นะครับ อีกหน้านะครับผมจะเป็นลาว extra นะครับ รอบสุดท้ายเนาะ ลาว extra ผมให้ไปที่เลขหนึ่งแล้วก็เลขเจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม เจ็ดสองนะครับ เจ็ดหก เจ็ดแปด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนะครับสามตัวผมให้ไปที่ หนึ่งเจ็ดสองนะครับผม นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเนาะ ประชาชนลาวแล้วก็ลาว extra นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ วันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ก็ก่อนออกไปนะครับอย่าลืมนะครับพี่ๆเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางแต่ละแต่ละครั้งแต่ละแต่ละคลิปนะครับแอดก็ นั่งคิดคำนวณก่อนจะลง ใส่กระดาษให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะนะครับวันไหนหลุดก็ต้องขอโทษขออภัยวันไหนมาผมก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็เช้าวันที่เอ็ดเนาะเช้าวันที่เอ็ดนะครับวันพฤหัสก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทุกท่านนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ